ฝ่าบาทองค์หญิงคุณหญิงขึ้นอยู่กับบริทว่าใครพูดกับใครออกแรงหน่อยพะยะค่ะค่ะ แย่แล้วไม่ไหวแล้ว ทำไมเลือดออกเยอะขนาดนี้แย่แล้วองค์หญิงประสูติยากแล้วรีบไปตามหมอหลวงมาเร็วเสด็จพี่ท่านอ๋ององค์หญิงประสูติยากเหลือเกินบ่าวจะไปตามหมอหลวง ท่านพี่ท่านทำอะไรนะ องค์หญิงใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้ว คนมา ท่านพี่ เงียบ เจ้ายังคิดว่าข้าไม่รู้อะไรเลยแปดปีก่อนข้าแม่ทัพนำทัพบุกแดนใต้โดนพิษลบความจำเจ้าเลยฉวยโอกาสหลอกข้าว่าข้าเป็นพระชายาของเจ้าท่านพี่ ท่านพูดเรื่องอะไร หม่อมฉันฟังไม่เข้าใจ มู่หรงกวน เจ้ายังคิดจะหลอกเสด็จพี่ต่อไปอีกหรือเจ้ารู้หรือไม่ว่าเมื่อหนึ่งชั่วยามก่อนชูชูตายอยู่ที่หอนางโลมหากไม่ใช่เพราะเจ้านางจะไปตกอับอยู่ที่หอนางโลมได้อย่างไรถูกใครก็ตามรังแกดูถูก ความเจ็บปวดที่เจ้าได้รับยังห่างไกลจากนางครึ่งหนึ่งท่านพี่ ท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ ชูชูตายไปแล้วถูกผิดชอบชั่วดีข้าไม่คิดจะถามไถ่อีกต่อไปแล้ววันนี้จะใช้ทารกในครรภ์ของเจ้าเป็นเครื่องสังเวยในเมื่อแผ่นดินนี้แลกมาด้วยชีวิตของชูชูเช่นนั้นวันนี้ข้าจะโค่นล้มแผ่นดินนี้ นี่คือลูกของเรานะ ส่งคำสั่งของข้าไปกองทัพสามพันเข้าวังสมาชิกราชวงศ์ทุกคนต้องถูกสังหารนำศพของพวกเขาไปแล่เนื้อให้สุนัขกิน อย่าไป ท่านพี่ องค์หญิง ท่านพี่ มู่หลงหวาน วันนี้ข้าจะยึดแผ่นดินนี้ และราชวงศ์มู่หลงของเจ้าเพื่อไปฝังกับชูชู นี่คือราคาที่เจ้าต้องจ่ายที่หลอกลวงข้า ท่านพี่ ไม่ใช่ข้า ทำไมท่านถึงไม่ยอมเชื่อข้าเลย องค์หญิงตื่นได้แล้วเพคะองค์หญิงตื่นได้แล้วเพคะ องค์หญิง เปยหลิงไม่ได้ฟื้นความจำหรือว่าก่อกบฏแล้วหรือว่าทั้งหมดเป็นแค่ความฝันของฉันองค์หญิงอย่ามัวแต่เหม่อเลยเพคะ วันนี้เป็นวันสำคัญที่คณะทูตจากแดนเหนือเดินทางเข้าเมืองหลวงและเป็นวันที่องค์ชายเก้าเสด็จกลับมาอย่างมีชัยเป็นวันสำคัญยิ่งพระราชินีทรงกำชับแล้วกำชับอีกว่าท่านต้องไปต้อนรับด้วย ท่านว่าใครกลับมาอย่างมีชัยก็ต้องเป็นองค์ชายเก้าสิบพะยะค่ะพระองค์ทรงยึดดินแดนทางใต้อีกครั้งวันนี้กลับมาอย่างมีชัย เจ้าหญิง เป็นอะไรไป ไม่เป็นไร ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะค่ะ หรือว่าสวรรค์สงสารฉัน จึงให้โอกาสฉันอีกครั้งโอกาสครั้งหน้าเพยหลิง ครั้งนี้ ข้าจะไม่ยอมให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นอีก ถวายบังคมฝ่าบาทฝ่าบาทพระอัยยิกา เซี่ยหลงคำนับ เมฆเดี๋ยวจะรู้ว่าต้องทำยังไง ฝ่าบาท วันนี้ทรงเรียกหม่อมฉันมามีเรื่องอะไรหรือเพคะลงไปก่อน รายงานจากแนวหน้าเป่ยเหลิงยึดหนานเจียงได้แล้ว ในไม่ช้าก็จะนำชัยชนะกลับมากลับสู่ราชสำนัก ท่านอาชนะแล้วจริงๆหรือท่านคิดว่านี่เป็นเรื่องดีหรือ ฝ่าบาทท่านหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่างไรตระกูลเฟยเป็นแม่ทัพมาหลายชั่วอายุคนมีผลงานในสนามรบโดดเด่นมีชื่อเสียงโด่งดังในราชสำนัก ขุนนางประมาณหกส่วน ต่างก็ฝากตัวอยู่ใต้ชื่อของเขาส่วนที่เหลือไม่มากก็น้อย ก็มีญาติพี่น้องพระบิดาของท่านเป็นคนใจอ่อน แม้แต่การเป็นกษัตริย์ที่รักษาบ้านเมืองไว้ก็ยังเป็นเรื่องยาก อย่าว่าแต่การขยายอาณาเขตเลย ฝ่าบาท พระปิตุลาภิบาลจงรักภักดีเสมอมาในยามที่บ้านเมืองอ่อนแอใครจะรับประกันได้ว่าพระองค์จะไม่คิดก่อกบฏ จนสูญเสียแผ่นดินที่บรรพบุรุษสร้างไว้บ้านเมืองแตกเป็นเสี่ยงๆเราจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร แล้วฝ่าบาทฝ่าพระบาทแล้วแต่บริบทผู้พูดผู้ฟังมีความเห็นอย่างไรบ้าง กุญแจสำคัญในการแก้ไขสถานการณ์นี้อยู่ที่ท่าน ตามที่หม่อมฉันข้าพเจ้าแล้วแต่บริบทผู้ผู้ทราบสตรีที่เป่ยหลิงปลดปราณ คือนางคณิกาอันดับหนึ่งของเมือง หม่อมฉันข้าพเจ้าได้ส่งคนไปยังหนานเจียงแล้ววางยาให้เป่ยหลิงเป็นคนความจำเสื่อมพอเขากลับจวน เจ้าก็แซงทำเป็นคนรักของเขา เพื่อจะได้แต่งงานกันเป่ยหลิงถึงจะนับว่าเป็นคนของเรา แต่เขาเป็นเสด็จอาของหม่อมฉันนะเพคะฝ่าบาท เพื่อความมั่นคงแห่งราชวงศ์ของเรา ชื่อเสียงจะมีอะไรให้น่ากลัว ว่านว่านเอ๋ยว่านว่านเอ๋ย นี่คือหน้าที่ ที่เจ้าในฐานะองค์หญิง พึงมีและหม่อมฉันก็รู้ว่าเจ้ามีความรักต่อเขา นี่เป็นโอกาสเดียวที่เจ้าจะได้แต่งงานกับเขา ไม่อย่างนั้นเจ้าก็ต้องเลือก ที่จะไปแต่งงานกับแดนเหนือ และไปอยู่ในดินแดนที่หนาวเหน็บ แต่งงานกับแดนเหนือ ไปอยู่ในดินแดนที่หนาวเหน็บ ดูเร็ว ท่านอ๋อง ชาติที่แล้ว หากข้าไม่ปฏิเสธที่จะไปดินแดนที่หนาวเหน็บก็คงไม่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมในภายหลัง เพ่ยเหลิง ชาตินี้ข้าจะไม่ยอมให้ตนเองต้องข้องเกี่ยวดับอะไรกับท่านอีก ข้าเฝ้า ข้าน้อยไม่ทำให้ท่านผิดหวัง กลับมาอย่างผู้มีชัย เจ้าเหนื่อยมามากแล้ว ลุกขึ้นเถิด อวิน สิ่งที่เจ้าคิดถึงอยู่ทุกวัน เพ่ยเหลิงกลับมาแล้ว เจ้าไม่มีอะไรจะพูดกับเขาเหรอ เลยเหรอ ฝ่าบาท พวกเจ้ามีอะไร ไว้ค่อยพูดกันข้างนอก ไปกัน เราได้จัดงานเลี้ยงฉลองให้เจ้า ในวังแล้ว คุกเข่า หม่อมฉันกำชับเจ้าไปว่าอย่างไร ของไร้ประโยชน์ แม้แต่เป่ยเหลิงก็ยังรวบรวมไม่ได้ เจ้าก็จงทำตามที่ถูกกำหนดให้ไปอภิเษกกับแคว้นเป่ยยี่เสีย พอดีเลย คณะทูตแคว้นเป่ยยี่จะมาถึงคืนนี้ ก็ต้องไปถึงเกียวโตแล้วสินะ ดี เจ้าพูดว่าอะไรนะ หม่อมฉันยินดีไปเป็นชายา เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ดินแดนทางเหนือลำบากมานาน ร่างกายที่อ่อนแอของเจ้าจะทนได้หรือ ฝ่าบาท มิใช่ว่าหม่อมฉันไม่คว้าโอกาส แต่เป็นเพราะวิธีการของฝ่าบาท เป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ถึงแม้จะรั้งเป่ยหลิงไว้ได้ชั่วคราว แต่หากวันใดวันหนึ่ง ยาพิษลบความจำใช้ไม่ได้ผลเล่า หม่อมฉันรู้ว่าฝ่าบาททรงกังวลก็ไม่พ้นเพราะว่าเป่ยเหลิงมีปีกที่แข็งแกร่งขึ้นมีแนวโน้มที่จะมีอำนาจล้นฟ้าใช้อำนาจปิดบังทุกสิ่ง ในเมื่อการเกลี้ยกล่อมภายในไม่ได้ผลก็เหลือการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ ในเมื่อการเกลี้ยกล่อมภายในไม่ได้ผลก็เหลือการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ แม้ว่าแดนเหนือจะลำบากแต่ก็เพราะเหตุนี้ คนแห่งแดนเหนือจึงเก่งกาจในการรบนายน้อยหนานกงอี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะที่หาตัวจับยากในรอบร้อยปีผู้สืบทอดบัลลังก์แห่งแดนเหนือเพียงหนึ่งเดียวในอนาคตใจหม่อมฉันแต่งงานกับเขา ก็จะสามารถควบคุมเฝยเหลิงได้ดียิ่งขึ้น เจ้าคิดให้ดีแล้วนะ เสด็จย่าไม่ได้ตรัสไว้หรือ นี่คือสิ่งที่หม่อมฉัน ในฐานะองค์หญิงต้องรับผิดชอบ หม่อมฉันขอทูลลา ตอนนี้เสด็จอาไม่อยู่ในงานเลี้ยงฉลอง เป็นที่หมายปองของขุนนางทั้งหลายมาทำอะไรในห้องบรรทมของหม่อมฉันฝ่าบาทมีพระประสงค์ให้ท่านอภิเษกสมรสกับหม่อมฉันดังนั้นหม่อมฉันจึงมาสอบถามความเห็นของท่านโดยเฉพาะ เสด็จอาพูดเรื่องอะไรเล่น ท่านช่วยคุณหนูหลิง เกือบจะโดนแล้วแผนร้ายของสาวภูตผีแดนใต้นี่มันคือ รักแท้ที่น่าประทับใจยิ่งนักเรื่องนี้แม้แต่ข้าองครักษ์และทหารคนสนิทที่ติดตามมาก็ไม่รู้เจ้ามารู้ได้อย่างไร ทำไมเขาถึงย้อนถามข้า ข้าถามเจ้าอยู่ เรื่องทางใต้เจ้ารู้ได้อย่างไร มู่หรงกวนเจ้าก็เกิดใหม่เหมือนกันใช่ไหม ทำไม คราวนี้ไม่พูดแล้วหรือเป็นชายาของข้าแล้วหมายความว่ายังไง เพ่ยเหลิง เจ้าก็เกิดใหม่เหมือนกันหรือจะตามมาฆ่าข้าอีกหรือ เพ่ยเหลิง เจ้าก็เกิดใหม่เหมือนกันหรือจะตามมาฆ่าข้าอีกหรือ ชาติที่แล้วข้ามิได้ไม่ช่วยเจ้ากับลูก แต่เป็นเพราะแค้นที่เจ้าหลอกข้า ข้าแก่กว่าเจ้าไม่กี่ปี เจ้าเติบโตมากับข้า ย่อมรู้ดีว่าชูชูเป็นอย่างไรเพราะพ่อของนางตั้งแต่เด็กจนกลายเป็นลูกสาวของคุณนางผู้ทำผิดในย่านคงแดงดิ้นรนเอาชีวิตรอดพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของตนเองแต่ก็เป็นเพราะคำลวงของเจ้า ทำให้ข้าไม่ได้การคุ้มครองจากท่านอ๋องอีกต่อไปคืนวันวิวาห์ของเราในชาติที่แล้วนางขายพรหมจรรย์ของตนในราคาสูงลิ่วชูชูพยายามเอาชีวิตรอดอย่างสุดกำลังจนไปยั่วโทสะทั้งหอนางโลมและแขกสุดท้ายก็ถูกเล่นจนตาย ท่านอาพูดมาทั้งหมดนี้ ต้องการจะอธิบายอะไรให้หม่อมฉันฟังหรือเพคะ มู่หลงหวาน ในเมื่อสวรรค์ประทานให้เราโอกาสเกิดใหม่นี้ ในชาตินี้ ตราบใดที่ท่านไม่ทำร้ายชูชูข้าจะรับประกันว่าราชวงศ์มู่หลงของท่านจะมั่นคง ท่านอากำลังทำข้อตกลงกับข้าใช่หรือไม่ หดหู่ข้าไม่อยากทำร้ายท่านจริงๆ ท่านอาพูดได้สวยหรูจริงๆ ไม่ต้องการทำร้ายข้า แล้วการที่ข้ากับลูกที่ยังไม่เกิด ต้องตายทั้งแม่ทั้งลูกล่ะ แล้วการที่ตระกูลมู่หลงของข้าถูกสังหารจนหมดสิ้นล่ะจะว่าอย่างไร ก็ถือว่าเราต่างคนต่างไม่ติดค้างกัน หดตัว ในชาตินี้ ท่านอย่าบีบบังคับข้าเลยนะ เสด็จอามีความหมายว่าอย่างไรกัน ท่านคือ องค์ชายผู้มีอำนาจและอิทธิพลแห่งเย่เฉา ระหว่างเราสองคน แต่เดิมก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย จากนี้ไป สะพานก็คือสะพาน ถนนก็คือถนน